สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันขาย iPhone วันแรกในไทยนะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็ ผมกำลังเดินทางไป เอ่อเอาเครื่องที่ Apple Store ที่ Central World ช่วงเที่ยงเที่ยง ตื่นเช้าไม่ไหวจริงๆครับ รอบแรกมันแปดโมงครึ่งโอ้โห เช้ามากสำหรับผม เออก็ เลยนัดเที่ยงเที่ยงตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง ไม่รู้ไปทันไหม โอเค ตอนนี้ก็มาเอาตัวของ iPhone สิบสอง ที่ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยที่ Apple Store ใช้เวลาไปทั้งหมด เอ่อ สี่สิบ นาที โดยประมาณตั้งแต่แบบ เอ่อเข้าร้านตั้งแต่ต่อแถวเข้าร้านจนถึงเนี่ยออกมา ผมว่าช่วงแรกอ่ะเดี๋ยวคนจะเยอะ เอ่อแนะนำว่า ถ้าใครจะมาซื้อที่ Apple Store ให้กินข้าวมาก่อน เพราะว่า เดี๋ยวตอนต่อแถวแล้วเดี๋ยวมันนานเนี่ยอย่างผมวันเนี้ย ผมมาช่วงเที่ยงก็ถือว่าคน ไม่เยอะมากกลางๆ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ที่ถาม พนักงานหลายๆคนเขาบอกตอนเช้าเยอะกว่านี้ เออก็ ต่อแถวกันนานนิดนึง เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปหา ลิฟท์ที่ร้าน Bring Seven ก็เดี๋ยวไปว่ากัน อย่างที่เห็นกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยผมเลือกตัวของ iPhone สิบสอง Pro แล้วก็ตัวของ iPhone สิบสอง mini นะครับตรงนี้ตัวของ iPhone สิบสอง mini เนี่ยที่ซื้อมาเอามาทำรีวิวเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเครื่องที่มันมีกิมมิคในการพูดถึงในตัวเครื่องว่ามันเล็กมันเบามันพกมันกระทัดรัดมากนะครับคนที่ยังใช้ในกลุ่มของ iPhone ห้า iPhone ห้า เอส เนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเลยเนี่ยเราอยากได้เครื่องประสิทธิภาพดีๆในขนาดที่ไม่ต่างกันตรงนี้ผมว่าน่าจะสนใจตัวของ iPhone สิบสอง mini ตรงนี้ก็เลยซื้อมารีวิว ซึ่งในส่วนของการถ่ายวิดีโอผมทำให้เห็นไปแล้วคร่าวๆในวิดีโอที่ รีวิวตัวของ Wallet MagSafe เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ใครยังไม่ดูไปดูกันได้ ประสิทธิภาพการถ่ายวิดีโอด้วยตัวของ iPhone สิบสอง mini ทั้งวิดีโอเลย อันนี้ไปดูกันได้ ส่วนตัวของ iPhone สิบสอง Pro ตรงนี้นะครับ ผมซื้อมาใช้เป็นเครื่องหลักแล้วก็ไม่ขยับขึ้นไปเป็นตัว สิบสอง Pro Max เรื่องด้วยหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนัก เพราะว่าผมหนีมาจากตอนที่ ก่อนหน้านั้นน่ะมันคือผมใช้ตัวของ เท็น เอส Max แล้วก็ปีที่แล้วเลือกตัวของ iPhone สิบเอ็ด Pro เป็นตัวหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้ว ไม่ได้ไปตัว หกจุดห้า นิ้ว พอมาปีนี้ก็ยังเลือกเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ ตรงนั้นก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือก สีที่ผมเลือกมาอันนี้ก็คือเป็นตัวสีกราไฟนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยมันก็โอเค เพราะว่าตัวสีน้ำเงินน่ะผมไปดูตัวจริงแล้วมันก็จะเหลือบๆ มันก็จะแบบมองไม่ค่อยเห็นตามสาย Apple อย่างปีที่แล้วที่เป็นตัว iPhone สิบเอ็ด Pro เนาะที่มันเป็นตัวสีเขียวเหลือบๆเนี่ยเอาจริงๆพอ มาใช้จริงมันก็แทบจะไม่ได้เห็นในตัวสีเขียวตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นเอาตัวสีกราไฟที่เป็นสีแบบ standard standard นิดนึงตรงนั้นนะครับ โอเค เรื่องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันในรีวิว อันนี้พยายามจะทำอยู่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาของที่ผมได้มาในช่วงนี้มาให้ดูว่าตอนนี้ จะมีของอะไรมารีวิวบ้าง ซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยที่มีคน request นะครับ แล้วก็ ขอมาว่าเฮ้ยพี่กั้งเอามารีวิวหน่อย อันนี้ได้มาแล้วใครที่มาขอเนี่ย อันนี้ใครที่ request ไว้นะครับ ตัวนี้ Beats Flex นะครับ ตอนนี้มีคนถามถึงเยอะมาก ใครถามถึงอย่าลืมมาดูด้วยนะจ๊ะ เเขาให้เลือกว่าผมจะเอาสีอะไรมา request เอ้ยสีอะไรมารีวิว ผมบอกขอสีเจ็บๆอ่าเขาก็จัดตัวแบบเป็นตัวสีเหลืองอันนี้มาให้นะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับทางบริษัท อาร์ ที บี ที่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็อื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเคสที่มีมานะครับเดี๋ยวผมค่อยๆ แกะให้ดูนะครับ ตรงนี้สิ่งที่ผมชอบ ในตัวของ อุปกรณ์ที่ผมได้มาตอนนี้เนี่ยแล้วอันนี้ผม ได้ไปเห็นตัวจริงมาแล้วก็คือตัวของ อะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์เอออันเนี้ยผมรอมากแล้วก็จะซื้ออันนี้แหละ ตอนแรกจะซื้อของ Apple ที่เป็นตัว ยี่สิบ วัตต์นะ ราคาของ Apple มัน หกร้อยเก้าสิบ ตัวเนี้ยก็คือราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่มัน work กว่าตรงที่มันเป็นช่องเสียบ สอง ช่องเลยก็คือมีตัวช่อง ยู เอส บี ซี ด้วยช่องหนึ่ง แล้วก็ช่อง ยู เอส บี เอ ด้วยช่องหนึ่ง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ก็เป็นแบบ ยี่สิบ วัตต์เลยตรงนั้นเอออันเนี้ยแจ๋วมาก ใครที่สนใจลองไปหาดู อันเนี้ยตอนแรกผมจะลั่นซื้อตั้งแต่ตอนที่ไปเดินพารากอนอาทิตย์ก่อนแล้วก็เห็นแล้วแบบเอออันเนี้ยอยากได้มาก เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใครที่ยังไม่มีอะแดปเตอร์ลองไปดูอันนี้นะครับ ของยี่ห้อ Energea นะครับเป็น ยี่สิบ วัตต์ Power Delivery พี ดี นะครับตรงนี้อืม แล้วก็ตัวหัวด้วยครับ โอ้ ใช่เลยครับ อันเนี้ยมันจะดีในแง่ว่าถ้าคุณไปกับคนหลากหลาย หรือแบบคุณมีตัวสายชาร์จที่เป็นตัว ยู เอส บี เอ อยู่เยอะเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเหมาะนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อตัวที่เป็นหัว ยู เอส บี ซี อย่างเงี้ย เออ ผมว่าอันเนี้ยเหมาะมาก ดีกว่าไปซื้อของเอ่อ Apple ที่มันจะเป็นหัว ยู เอส บี ซี อย่างเดียวตรงนี้ แล้วก็เท่าที่ผมสำรวจเนี่ย อันเนี้ย มันจะเป็นสองหัวลักษณะเนี้ยที่มีราคาถูกที่สุดในตลาดด้วย ใครที่สนใจก็จำหน้ากล่องไว้ อ่า หน้ากล่องคืออันนี้ครับ แล้วก็ลองไปดูที่ ตาม iStudio ใน คอม เซเว่น แล้วก็ที่ผมเจอเนี่ยก็คืออยู่ใน B-Trend ที่ ของ Paragon อย่างเงี้ย แล้วก็ของชิ้นถัดมาอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมรอมานานก็คือตัวของ หูฟังอีกแล้วช่วงนี้หูฟังแบบทยอยออกเยอะมากช่วงปลายปี อู้แน่นหนามาก อันนี้คือตัว บี แอนด์ โอ Play เอ่อ เอช เก้าสิบห้า ขออภัย บี แอนด์ โอ Play เอช เก้าสิบห้า นี่คือหน้ากล่อง เออ มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันครับ ตัวกล่องด้านในทำดีมากโอ้ เนี่ยครับ อันนี้คือกล่องเก็บ เอ่อ มีความหนาอยู่ประมาณหนึ่ง เออ แล้วก็ฝามันนะครับ ผมว่ามันเหมือนเป็นแม่เหล็กแบบแปะเข้ามานิดนึงนะอย่างเงี้ย เออ นะครับ ตัวของดีไซน์หูฟัง ผมเอาให้ดูก่อนเลยจ้า โอ้โห พรีเมียมมาก ดูดีมาก มีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือตัว บี แอนด์ โอ Play เอช เก้าสิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวคงได้ทำรีวิวให้ทุกคนที่สนใจได้ดูกัน ราคาผมยังไม่ทราบ แต่ขึ้นชื่อว่า บี แอนด์ โอ ไม่มีราคาถูกครับ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปว่ากันในส่วนนี้ครับ ทีนี้ถัดมามาดูเคสที่ผมได้มานะครับ ก็ได้มาหลากหลายมาก จะเป็นของตัวยี่ห้อ Unique นะครับ อันนี้ผมได้มา สี่รุ่นเนาะที่เขาส่งมาอันนี้ อืม ก็เป็นสี่รุ่น อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Air Fender นะครับ ที่เป็นตัวเคสใสนะตรงนี้ ข้อดีของเคส Unique ในสมัยใหม่เนี่ย เหมือนเขาทำให้มันมีการเคลือบสารฆ่าเชื้อโรคด้วย อันเนี้ย เอ่อ ตามที่หน้ากล่องเขาระบุไว้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมแกะเลย อย่ารอช้า อย่ารอช้า อันนี้ของ iPhone สิบสอง Pro Max อ่า อันนี้ของ iPhone สิบสอง Pro Max ก็จะเป็นอันใหญ่ๆแบบเนี้ย อ๋อ เออ เนี่ยครับ อืม อันนี้จะเป็นเคส เอ่อกึ่งกึ่ง ซิลิโคน เอ่อ เป็นซิลิโคนนะครับ ด้าน ด้านนอกเนี่ยจะเป็นแบบใสๆ ส่วนด้านในเนี่ยมันจะมีความผิวมันจะเหมือนแบบเป็นแบบจุดๆๆๆแบบยิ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 บอะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเพื่อไม่ให้มัน เอ่อ เครื่องมันแบบมีการเคลื่อนตัวอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถัดมาอันนี้เป็นของ สิบสอง mini นะครับ เป็นตัวรุ่น Life Pro Extreme อ่าอันนี้ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ครับ ของตัวมินิเอออันนี้ดูดีเลย อันนี้ก็คือเป็นตัวของซิลิโคนเคสนะครับตรงนี้ อืมนะครับ วิ่ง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 ตัว feeling ดี แล้วก็ตัวการจับมันจะฝืดๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มันจะต่างกับตัวที่เป็นตัว hard case ที่พอเป็น hard case เนี่ยมันจะมีความลื่นของตัวพลาสติกเนี่ยเยอะกว่านะครับ ส่วนตรงนี้พอเป็นซิลิโคนมันก็จะแบบหนึบๆนิดนึงอ่าตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัว Life for Tinsel นะครับ ก็จะมีเหมือนวิบวับวิบวับเป็น glitter อ่าอยู่ที่ตัวของเคสด้วย เดี๋ยวผมใส่กับเครื่องให้ดู เออพอใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับบิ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 บ อืมนะครับ บิบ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 อ่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ที่ได้มาก็จะเป็นตัวสายชาร์จของ Energea นะครับ อ๋อเป็นสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี C to ตัวหัว Lightning นะครับตรงนี้ ทั้งคู่ก็จะมีการเคลือบสารฆ่าเชื้อโรคไว้ที่ตัวสายด้วยนะครับ อันนี้ครับตามที่แบบสติกเกอร์ที่หน้ากล่องเขาแปะไว้นะครับในตรงนี้ อ๋อ ทั้งสองรุ่นเนี่ยจริงๆเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นหัว C to Lightning อ่า อันนี้เป็นหัว C to Lightning แล้วก็อันนี้มันเป็นหัว ยู เอส บี A อันเดิมอ่า to Lightning นะครับ ตรงนี้แต่คือมันเป็นในซีรีส์เดียวกันที่มันมีการเคลือบสารฆ่าเชื้อโรคด้วย ตรงนี้เนี่ยตัวสายเขาเป็นแบบ เฮ้ย ตัวสายโอเค ดูดีมาก ตัวสายเขาเป็นเหมือนเหมือนสายถักแบบเออแน่นๆเลยอ่ะเออนะครับ ไม่รู้มองเห็นเปล่า อืมนะครับ อืมเนี่ยเออตัวสายดีตัวสายดี ตึ๊บ อ่ามีความอ่อนตัวดีนะครับ ตรงนี้ใครที่ชอบสายหน้าตาประมาณนี้ชอบความทนทานที่เป็นสายไนลอนถักเนี่ยอันนี้น่าจะชอบแล้วก็ผสมกับว่ามันมีการเคลือบสารฆ่าเชื้อโรคด้วยตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจดีทีเดียวถือว่าเป็นกิมมิคใหม่ของพวกอุปกรณ์เสริมในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์พวก gadget เนี่ยที่เขามีการแบบใส่สารฆ่าเชื้อโรคออกมาออกมาหลังที่แบบเรามีโควิดกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวทำวิดีโอให้ดูรวมถึงตัวของ Beats Flex อันนี้ใครที่ Request ไว้อย่าลืมเข้ามาดูนะจ๊ะสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ